สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมิน ได้รับหน้าที่ให้ไปซื้อกับข้าวนะครับ ที่แมคโครแล้วก็ตลาดผักนะครับ ก็จะเป็นการไปซื้อกับข้าวมาให้น้องๆกินเนี่ยแหละครับ อยากจะพาไปดูว่า เราซื้อกับข้าวในแต่ละครั้งนี่นะครับ เราซื้อเยอะกันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากให้แฟนๆหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ ขออนุญาต ไปช้าๆนะครับ ทุกคนเพราะว่า แอดมินค่อนข้างเขินกล้องสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เดินทางตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงตรงนะครับ เราจะออกเดินทางไป ที่ตลาด วันนี้ต้องบอกว่าออกสายสายมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีผักเหลือไหมนะครับ เดี๋ยวต้องติดตาม แล้วก็ รับชมกันต่อไปนะครับ แล้วเราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ เดินทางจาก บ้านทุ่มนะครับ บ้านผมอยู่บ้านทุ่ม เราก็จะเดินทางเข้าไปในเมืองนะครับ
แหงออกแสงหลังเที่ยงคืนกว่า นั่งกินแป๊บแป๊บสอดแจ้งค่าตานอนอยู่กับหมากลับบ้านบ่ได้
ถึงตลาดผักแล้วนะครับ อันนี้เป็นร้านประจำนะครับ ที่เราซื้อทุกวัน เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะเอาอะไรบ้างนะครับ เอามะเขือเทศ2ถุง ยายจดบิลให้ด้วยนะครับ มะเขือเทศ2ถุง มะเขือเปราะ2เอาคือผักน้อยแต่เอากะหล่ำ3ใหญ่
กระลำเขียวหรือขาวครับ
กะหล่ำเขียวครับ3แม่ครัวแจ้งมาว่าต้องใช้ผักอย่างละ3ถุงแล้วนะครับ ปกติ จะซื้อ2ถุง อะไรอีกดีนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผักนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินซื้อผักก่อน ไม่ได้เอาเงินสดมา เอาคะน้า3ครับ ขอบิลด้วยนะครับ รถคันนี้
อันนี้เนาะ
ครับ เท่าไหร่ครับ
360ค่ะ
โพดโพบักโมบักแตงกลางวันแหงออกแสงหลังเที่ยงคืนกว่านั่งกินแป๊บแป๊บสอดแจ้งค่าตานอนอยู่กับหม
360 มี
กลับบ้านบ่ได้ เมาแอเมาแอนเงีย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 นสวมวิญญาณแม่นยกสุดซอยบ่มีย่านบ่มีถอยอ้อยอ้อยปะโซกินมันจังสวอยเสียซื้อบ่ได้เฮามันใจนักสู้เมาแอเมาแอนเงีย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 นยกจนว่าคอแขนอูยูอูยูอูยู
เขาเรียกว่าผักรวม ร้านประจำนะครับ นี่เลย ซื้อของหน่อยครับ นี่ร้านนี้ก็มีแต่เป็นร้านใหญ่ๆ
ยูยูแต่เก็บอาการไว้อยู่ เดี๋ยวบอกครูสมยา
เอาหอม
ที่เพิ่นเดินว่าขี้เมา
ต้นหอมสองจดให้หน่อย
เอาโหระพา โลนึงครับ
โหระพา1 โลหอมสองนะ
มีผักอีตู่บ่
วิสูมี
เอา50 บาท ว้าได้มาแล้วส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อ พริกแกงเพิ่มนะครับ ต้องซื้อทั้งหมดเลยอันนี้ผักได้มาแล้วส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านพริกแกงต่อนะครับ นี่ร้านพริกแกง เอาพริกแกงถุงละโล5 โลครับ เอาตะไคร้ไปไว้เผื่อทำ ต้มยำ สัก2 ถุง หนึ่งถุง แล้วก็กระเทียม เอากระเทียมด้วย เอานี่ก็ได้ครับ กระเทียม เราซื้อผักเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ จะต้องไปซื้อเนื้อสัตว์ที่แมคโครกับเครื่องปรุงต่างๆที่ยังขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันเลย
โพดโพบักโมบักแตงกลางวันแห่งออกแสงหลังเที่ยงคืนกว่านั่งกินแป๊บแป๊บสอดแจ้งค่าตานอนอยู่กับหมากลับบ้าน
ที่ขาดไม่ได้ เอาไปถุงเดียวก่อนสต็อกทีละถุงเพราะว่า อยู่ที่บ้านพักเรา มีเยอะแล้ว แต่แค่ ซื้อติดไม้ติดมือไป นะครับเผื่อได้ใช้ กันไว้ เอานอสอ40 โลแล้วก็ ไก่บด40 โลครับ ครับ ซื้อนี้ก็จะมาสั่ง เอา หมูบด40 โลครับ ได้แล้ว หมูบด40 กิโลนะครับผม นี่ ที่เราสั่งประจำคือหมูบด40 กิโลนะครับ ประมาณ2 วันถึง2 วันหมด ประมาณ2 วันหมดนะครับ เดี๋ยวรอหมูบดสักครู่นะครับ ก็ เอาเลือดไปทำแกง ประมาณ20 ก้อน ต้องใช้เลือด ในการทำพวกแกงเขียวหวาน อย่างเดียว อย่างแล้ว อันนี้นะครับ ยกออกทางนี้เลยไหมครับ
ได้ค่ะยกเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยกให้
อันนี้ไก่บดโอ้ได้ไก่บดแล้ว10
เดี๋ยวไอ้นี่ต่อแป๊บนึง
ไก่บด40 กิโล
นอสออีก40นะ
โอ้ งานหนักเลยนะครับวันนี้ อันนี้มีนอสอ40 กิโลเป็นน่องติดสะโพกนะครับแล้วก็มีไก่บด มีหมูบด มีเลือดนะครับ เราได้เนื้อสัตว์กันครบแล้วนะครับรวมอยู่นี่ประมาณ200 กิโลได้นะครับ เนื้อสัตว์ทุกอย่าง เดี๋ยวเดินไปเอาน้ำตาลอีกสักแพ็คหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะกลับเพราะว่าอยู่ที่ บ้านพักเรามีหมูชิ้นแล้วมีไข่แล้ว วันนี้ถือว่าซื้อน้อย น้ำตาล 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 น้ำตาลยี่ห้ออะไรดีนะ เอาธรรมดาไปก่อน อึ๊บแพ็คหนึ่งนะครับสำรองไว้กันไว้ ระหว่างนี้เราก็จะไปคิดเงิน น้ำมัน มีแล้วนะครับ ออเดอร์นี่เราไม่ต้องจดเลยเพราะว่า เราจำได้ เพราะว่าเราซื้อบ่อยแล้วโห200 กิโลว้ายคนเต็มเลยทางนี้ เครื่องปรุงก็มีแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปคิดเงินแล้วก็กลับบ้านพักเลยนะครับ เอากับข้าวไปส่งบ้านพักกันเลย แวะมาเอาขนมไปฝากน้องๆดีกว่า กินอะไรดี เอานี้ดีกว่าอันนี้น่ากิน หนึ่งกล่อง อึ๊บ เผื่อมีแม่ๆสนใจอยากซื้อขนมไปฝากน้องๆนะครับ ต่อไปอ๋อ กาแฟฝากห้องชุด กาแฟอยู่ไหนนะ ที่ห้องชุดนี่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอากาแฟไปฝากสัก แพ็คสองแพ็ค กาแฟกาแฟกาแฟ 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 แล้วก็ โอวัลติน โอเคได้แล้ว อิ่มทั้งบ้าน
10,789 บาท50
ก็จะชวนจะสแกนจ่ายป่ะ
แล้วเราก็ต้อง ยกของ ไก่บดโอ้40 กิโลนะครับ โอ้ทุกคนเล่นเอาเหงื่อโชกเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านพักกันนะครับไปดูว่าเด็กๆแดนเซอร์มีใครอยู่กันบ้างนะครับ
เมาแอเมาแอนเงียนเงียนแงนเงียนเงียนแงนสวมวิญญาณแมนยก ซอยบ่มีย่านบ่มีถอยอ้อยอ้อยบัดเศร้ากินเบิ่นจังสวอย เสียซื้อบ่ได้เฮามันใจนักสู้เมาแอเมาแอนเงีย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 นยกจนว่าคอแขนอูยู
ระเบียบวาทะศิลป์
อูยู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 แต่เก็บอาการไว้อยู่ เดี๋ยวบอกครูสมยา ที่เพิ่นเดินว่าขี้เมา
ผู้แทนพี่ปอน มาคนของจ้าผู้ชายกล้ามใหญ่ไปคนของเร็วจากหัวหน้า
ฮัลโหล
เร็วๆค่ะเร็วๆ
ลูกไปขนของลูกไปขนของกันสวัสดีครับช่วยกันสวัสดีครับสวัสดีครับ จ้า พักตั้งแต่กี่โมงนี่
พี่ปอนสวัสดีค่ะ อันนี้พี่ปอนรูปแม่ติมนะ
พักตั้งแต่กี่โมง
พักตอนเที่ยงเที่ยงกว่า
เพิ่งได้กินข้าวเปล่า
ใช่
สวัสดีครับ
ถ่ายมานี่หน่อยอยากออกกล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับตุลา
ด้วยกันอ่ะมาช่วยกันก่อนผู้ชายน่ะ มาเร็วผู้ชาย
ผู้ชายหมดโรงอาหารเลยค่ะ อืม เชิญเลยครับ คุณพีซื้อถ่าน ไปกี่บาท
100 บาทค่ะ อุ้ย
เอาบินมาบินมา
60
มีบินไหม บินเซเว่นมีบ่
หนูถ่ายรูปส่งไปให้แล้วไง
บินเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวพี่เอาให้ครับ อ่า ครูสวัสดีครับครูมินีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปอนสวัสดีครับ
ครับอันนี้ผ้าหมูได้กินได้ใช้แตงแล้ว
ผ้าหมูครับผ้าหมูทำบ้าน
เป็นจะแซ่บให้ผ้าหมู
เน้นครับเน้นหมู <laughs> ไม่เน้นแตง
เน้นหมู อันนี้อะไรอันนั้นผ้าหมู
เหมือนกันครับแต่อันนี้ใกล้หมดแล้ว
อันนี้ผ้าหมูหมด อันนี้ผ้าหมูหมด อ๋อนี่มีต้มเส้นด้วยนะครับแกงจืดต้มเส้น แล้วก็บุฟเฟ่ส้มตำ ขอบคุณครับ เด็กเก่าเขารู้หน้าที่กันดี
บอลน้องพิมพ์จะช่วยอยู่
เด็กเก่าเขารู้หน้าที่กันดี
พรุ่งนี้วันนี้มีบ้านฮาคุกนะคะเลี้ยงกับข้าวสามมื้อนะคะแล้วก็น้ำดื่มฟรีค่ะ
กับข้าวอะไรบอกแม่ครัวได้เด้อ
นี่ค่ะคุณซื้อของมาแล้วค่ะ
นี่นะซื้อของมาเตรียมไว้แล้วนะบอกงี้
ไม่มีการปีนเข้าครัวแน่นอนค่ะจริงๆปีนี้ไม่มี
<laughs> ปีนี้ไม่มีนะครับ
ไม่ มีแน่ๆค่ะ
<laughs> ไม่มี เกิดอะไรขึ้น อาจารย์เอกสวัสดีครับ
ครับผม
เรียบร้อยนะครับ อย่างละ3เนี่ยไม่ได้ประชดนะแต่ก็อย่างละ3มันก็ต้องเยอะอย่างนี้แหละเนาะ แต่ไม่ได้ซื้อคะน้ามา
นี่ดิ
เอ้าไม่ได้ซื้อบวบมา เพราะว่าเพิ่งกินไปไงก็เลยไม่เอามา
กินไปเมื่อวาน
ดูของสดเราเต็มตู้เลยนะครับ
ของเยอะแยะ
โอ้คราวนี้พอมื้ออื่นบ่ไปเด๋
ไปก็ได้ค่ะขอบคุณมาก
มื้ออื่นบ่ไปเด๋ ครัวเรานะครับก็จะ ช่วยกันทำครัว พวกเครื่องปรุงอะไรครบนะครับ ภารกิจสำหรับซื้อผักซื้อเนื้อสดนะครับเนื้อสัตว์เพื่อมาทำกับข้าวสำหรับ แอดมินวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเราจะจบคลิปกันด้วยกับเด็กๆแดนเซอร์นะครับที่กำลังพักเที่ยงนะครับเราไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ทุกคนมองกล้องหน่อย ขอบคุณครับ โอ้